เราจะรู้แล้วนะครับว่าทีมไหนจะได้เป็นแชมป์ FA คัพนะครับในปี 2025 ระหว่างคริสตัลพาเลซหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยรอบชิงนะครับจะทำการแข่งขันในวันที่ 17 พฤษภาคม เวลา 22:30 น.ณ สนามกลางเวมบลีย์ ย้อนดูผลงานทั้ง 2 ทีมกันหน่อยนะครับว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ โดยผลงาน 5 เกมหลังสุดในทุกรายการแมนซิตี้นะครับก็ยังไม่แพ้ใคร แต่ในเกมล่าสุดนะครับแมนซิตี้ดันไปเสมอกับทีมที่ตกชั้นไปแล้วนะครับอย่างเซาท์แฮมป์ตันถึงเซนต์แมรี่ ส่วนคริสตัลพาเลซนะครับผลงาน 5 เกมหลังสุดในทุกรายการ The Eagle นะครับก็ยังไม่แพ้ใครเช่นกัน แต่ค่อนข้างหนักไปทางเสมอมากกว่า โดยชนะ 2 เกม เสมออีก 3 เกม โดยเกมล่าสุดนะครับในพรีเมียร์ลีกคริสตัลพาเลซสามารถบุกไปชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ถึงถิ่น 2-0 และ 2 ประตูนะครับก็มาจากนักเตะฟอร์มร้อนแรงอย่างเอเบริชีเอเซ่ ส่วนการเจอกันทั้ง 2 ทีมนะครับแน่นอนต้องเป็นแมนซิตี้ที่ชนะมากกว่า โดยชนะไป 3 เกมนะครับเสมออีก 2 เกม ส่วนพาเลซนะครับไม่เคยชนะเลย โดยเกมล่าสุดนะครับที่เจอกันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมานะครับโดยเป็นแมนซิตี้ที่ชนะไป 5-2 โดยเกมนั้นนะครับเป็นการยิงประตูที่ไม่ซ้ำคนกันจากทั้งหมด 5 ประตู ส่วนนักเตะที่บาดเจ็บนะครับอดัมวาตันไม่ได้ลงเล่นที่เจอกับสเปอร์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ผู้จัดการทีมอย่างโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ก็หวังว่าวาตันจะสามารถลงสนามได้ในเกม FA คัพรอบชิง ส่วนชาดี้ริยาร์ดและชีคดูกูเล่นะครับก็ถูกยืนยันแล้วว่าจะไม่ได้ลงเล่น สำหรับไดจิคามาดะและวิลฮิลนะครับจะคอยเป็นสำรองแทนวาตันในตำแหน่งกองกลางหากจำเป็น นอกนั้นนะครับนักเตะพร้อมทุกคน ซึ่งหวังว่ากาสเนอร์นะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในการเลือกนักเตะ 11 ตัวจริง ส่วนฝั่งแมนซิตี้นะครับผู้จัดการทีมเป๊ป กวาร์ดิโอลายืนยันว่าออสการ์บ๊อบ จอห์นสโตนและนาธานอาเก้จะไม่ได้ลงเล่นรอบชิง ส่วนโรดี้นะครับเป๊ปได้พูดปนตลกว่าอาจจะได้ลงเล่นเป็นสำรองในนัดชิงชนะเลิศหลังจากกลับมาฝึกซ้อมได้นะครับเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมแต่ก็ตีไว้ว่ายังไม่พร้อมนะครับ ส่วนแบร์นาโดซิลวาที่อาจมีปัญหาบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับแต่เป๊ปบอกว่าน่าจะฟิตกลับมาทันนะครับและอาจจะลงเล่นได้ซึ่งจะยืนคู่กับมาเตโอโควาซิสนอกนั้นพร้อมลงสนาม คาดการ 11 ตัวจริงนะครับของคริสตัลพาเลซนะครับมาในระบบ 4-2-1 ผู้รักษาประตูเป็นดีนเฮนเดอร์สัน3เซนเตอร์นะครับก็จะมีมาร์คเกฮี แม็กซองลาคัว คริสริชาร์ด วิงแบ็กนะครับก็จะมีดานิเอลมูนยอสกับไทลิกมิเชล คู่กลางเป็นเจฟเฟอร์สันเลอมา กับอดัมวาตัน แนวรุกนะครับก็จะมีอิสไมลาซา เอเบริชีเอเซ่ และชองฟิลิปมาเตตา ส่วนแมนซิตี้นะครับมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นเอเดซอน คู่เซนเตอร์เป็นรูเบนดิอาร์กับยอสโกวาดิโอ แบ็กซ้ายเป็นนิโกโอไลลี่ แบ็กขวามาเตอุส Nernez คู่กลางเป็นแบร์นาโดซิลวา กับมาเตโอโควาซิส แนวรุกนะครับก็จะมีเชเรมี่โดกู ซาวินโย และเควินเดอร์บอย หน้าเป้านะครับเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ สำหรับคริสตัลพาเลซนะครับกำลังจะได้ต่อสู้ในรอบชิงชนะเลิศ FA ครับ ซึ่งครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่ 3 แล้วสำหรับพวกเขา ซึ่งความพ่ายแพ้ทั้ง 2 ครั้งที่ผ่านมานะครับ พวกเขาแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบชิงชนะเลิศในปี 1990 และในปี 2016 แต่แฟนบอลอีเกิลนะครับก็มีความหวังที่จะได้เห็นริบบิ้นสีแดงและสีน้ำเงินบนถ้วยรางวัลหลังจบเกม จากผลงานที่ดีมากนะครับในฤดูกาลนี้ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็หวังถึงที่จะคว้าแชมป์มาครอง หลังจากผ่านตลอดฤดูกาลนี้นะครับที่ดูน่าผิดหวัง น้อยกว่ามาตรฐานที่เรือใบสีฟ้าสร้างเอาไว้ เอเบริชีเอเซ่นะครับคือผู้เล่นที่น่าจับตามองที่สุดในเวลานี้ ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในเกมดาร์บี้แมตช์ที่เอาชนะสเปอร์นะครับในพรีเมียร์ลีกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เอเซ่นะครับยิงประตูไปแล้ว 5 ประตูจาก 4 เกมหลังสุดในทุกรายการ ดังนั้นนะครับอย่าลืมจับตาดูเขาไว้ให้ดี ส่วนแมนซิตี้นะครับนี่จะเป็นครั้งที่ 4 ของเควินเดอร์บอยและอาจเป็นครั้งสุดท้ายนะครับของนัดชิงชนะเลิศ FA คัพกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ดังนั้นนะครับเขาจึงต้องการคว้ารางวัลชิ้นนี้เป็นชิ้นสุดท้ายให้กับทีม ขณะเดียวกันนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์ได้รับอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าตั้งแต่เดือนมีนาคม แต่อย่าเพิ่งประมาทเขานะครับเพราะฮาแลนด์ทำประตูไปแล้ว 21 ประตูในพรีเมียร์ลีกและต้องการยิงอีกประตูใน FA ครับ ส่วนผู้ชนะนะครับจะเป็นใครผมก็บอกไม่ได้ แต่ถ้ามองตามความเป็นจริงนะครับแมนซิตี้ก็สมควรได้ด้วยความเป็นทีมที่มีประสบการณ์สูง ส่วนคริสตัลพาเลซนะครับผมเชียร์ให้ได้นะ ซึ่งถ้าพาเลซได้นะครับก็ถือว่าเป็นรางวัลที่พิเศษมากๆกับการตอบแทนผลงานในฤดูกาลนี้ของคริสตัลพาเลซนะครับ